วันนี้ก็จะ พูดถึงเรื่องนะ จริตนะในภาษา ผู้ปฏิบัติ ผู้เรียนผู้ศึกษาธรรมะนะแต่ถ้าภาษาจริตก็แปลว่าคือนิสัยความชอบเราหนักไป คือชอบไปทางด้าน ใจเรา นิสัยเราชอบไปไปทางด้านด้านใดด้านหนึ่งนะ ในทาง พระพุทธศาสนาก็นะ มี อย่างเช่นนะ ก็ตาม ตามระดับของศีลของของธรรมะของข้อปฏิบัติอีกนะ ข้อแยกได้นะอย่างเช่นนะ บางคนที่ไม่สามารถที่จะถือพรหมจรรย์ได้เขายังมี มีเขาเรียกยังมีราคะมีจริตคือนิสัยยังเลิกไม่ได้ก็นี่คือ ผู้ที่มีศีลห้าเขาก็ครองเรือนได้นะแต่ถ้าเป็น ผู้ถือพรหมจรรย์เนี่ยต้องกำจัดนะกำจัดราคะ แม้แต่นะ ความคิดหรือในใจคิดในเรื่องราคะก็ถือว่า ไม่บริสุทธิ์ต่อพรหมจรรย์นะ กายไม่ทำ วาจาไม่พูดใจก็ต้องไม่ทำนะนี่คือความบริสุทธิ์ ของผู้ที่ถือพรหมจรรย์ตั้งแต่ศีลแปด สิบนักบวชตรงนี้ต้อง นี่คือความบริสุทธิ์นะ แต่ถ้าฆราวาสนี่ เขาเขามีครองเรือนได้นะอย่างศีลห้านี่ครองเรือนได้ แต่นี่คือคือนิสัยอุปนิสัยที่เราแยกได้ในทางพระพุทธศาสนานะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือมีนิสัยมีอารมณ์โกรธง่ายนะโกรธง่ายนะแล้วก็มีอารมณ์ ในทาง ด้านวิตกนะคือไม่แน่ใจกับสิ่งที่ตัวเองทำไม่มั่นใจในตัวเองก็มี นะเดี๋ยวเราจะนี่พูด แยกเป็นส่วนก่อนนะ แล้วเราค่อยพูดลงความละเอียดก็เราพิจารณาตัวเรานะ อ่าอย่างเช่น ผู้ที่จะ สนใจในธรรม จะประพฤติปฏิบัติในธรรม นะ ก็ต้องมีปัญญาความรู้ที่เราคิดเรา รู้มาเราอ่านมาอีกอันนี้ก็เป็น จริตอีกอย่างหนึ่งนะพุทธจริตนะในทางภาษาพระภาษาธรรมนะพวกที่เรียนหนังสือมา เราก็ต้องพอมีความรู้ มีข้อคิดข้อพิจารณาก็เรียก มีปัญญาพอมีปัญญาแล้วก็ คิดจนนะไม่รู้ว่าเออตัวเราเนี่ยเป็นอย่างไรนี่ก็ต้องแก้อีกเหมือนกันนะปัญญามาก ปัญญา ปัญญามากเกินไปก็ไม่ใช่ทางสายกลางอีกนะ เราจะแยกไปนะแล้วก็ มีศรัทธานะ ศรัทธาบางทีก็ อาจจะทำให้เราหลงทางก็ได้นะใน ในทางของพระพุทธศาสนา เราต้องศรัทธาให้รู้ก็เลยเขาศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติไปด้วย นะพิจารณาตัวเราไปด้วยแล้วเราค่อย ค่อยเป็น สติปัญญาแยกแยะนะเจริญสติขึ้นเพราะเราทำด้วย ปฏิบัติตามไปด้วยแล้วเรา แล้วเราก็จะรู้เลยว่าเราจะศรัทธาอันไหนที่พาเรา พ้นทุกข์ ศรัทธาไหนที่ เป็นการกระทำของเราอันนี้คำว่าศรัทธาเนี่ยบางคน เราศรัทธาไป ศรัทธาไปหมดเลยนะแต่เราศรัทธาแบบ หลักพระธรรมสอนให้เรามีปัญญาแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติเห็นของจริงนะ คือคือจิตความรู้สึกเราปฏิบัติเห็นจริงว่า อ๋อมันมันเกิดขึ้นเพราะตัวเรา นะแต่มี แนวทาง นะอันนี้บางคนศรัทธาโดยไม่ได้คิดเลย อันนี้ก็เป็นโทษเหมือนกันนะศรัทธาแบบ ไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยเนี่ยในหลักธรรม มี สอนไว้หมดเลย คือเราศรัทธาเราต้องปฏิบัติคือการเรียนรู้ด้วยเชื่อแล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งไว้ต้องเรียนด้วยว่าจะเชื่อได้หรือเปล่า นะบางครั้งเห็นด้วยตา แต่ไม่เห็นของจริงก็มีนะการที่เรา ปฏิบัติเนี่ย มันจะได้ ได้มีความรู้สึก มีความสัมผัส นะ ในการปฏิบัติธรรม นะนี่คือถ้าแยกออกมานะ เป็นส่วนๆนี่ส่วนใหญ่ลองดูว่าตัวเราบาง บางคนเขามีศรัทธา นะศรัทธาแบบไม่ต้องคิดอะไรบางคนศรัทธาก็พิจารณาไปคิดไป แต่ถ้าไม่ปฏิบัติถึงจะฉลาดยังไงความรู้ยังไง มันก็ยังไม่ไม่ได้อีกนะ เราต้อง ปฏิบัติตัวเราด้วยเรียนรู้ในตัวข้อปฏิบัติในตัวเราเอง แล้วเรา ศรัทธายังไงนะเนี่ย นะในในหลักพระธรรมคำสอน ทำให้เรามีสติ เพราะเราเรียนด้วย คำบางคำเราก็เชื่อแต่เราก็เชื่อไม่หมดเราต้องพิสูจน์นะ หลัก ชีวิต อย่างเช่นเบื้องต้นในกายเนี่ยเรารู้ว่าเราทำงาน เราปฏิบัติธรรม เราลงมือทำแล้วมันได้ บางคนเขาคิดมองแบบนี้ แต่ในลึกของ ภาวะจิตใจ เราก็ต้องปฏิบัติใจของเราด้วยแล้วเราจะรู้ ว่าใจนี้เป็นอย่างไร กับการกระทำเป็นยังไงอีก นี่คือ มัน ให้จิตเรา เจริญเนี่ยการเรียนการปฏิบัตินี่มันมาเจริญที่จิตใจแล้ว เพราะเราปฏิบัติ แต่เราอ่านหรือเราฟังอย่างเดียว มันก็เจริญความรู้ แต่เรายังรู้ไม่จริงอีกนะเพราะใจเราไม่รู้ จิตเราไม่รู้ เพราะจิตนี้มัน มันเป็นการเดินทางที่ยาวไกลนะ เพราะมัน ทำไมต้องเรียนปฏิบัติจิตนะหรือก็เรียกปฏิบัติธรรมนั่นเองทำไมต้องปฏิบัติจิต เพราะจิตของเรา เราจะได้ใช้ต่อ นะ แต่ตอนนี้เราใช้กายกับใจกับจิต เมื่อเรามีโอกาสปฏิบัติ กายเรียนจิตก็เรียน ทำไมเราต้องมาปฏิบัติ ธรรมด้วยจิตใจด้วย มันมีประโยชน์กับเรามากน้อยขนาดไหน มันมีประโยชน์ตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่ เราจะ มองเห็นความเป็นจริงที่ลึกซึ้งมากขึ้น และเมื่อเราหมดสังขารหมดร่างกาย จิตเราเมื่อเรียนได้เรียน ได้รู้ก็ที่ก็บอกว่าแสงสว่างนะ คือความรู้ของจิต ความปล่อยวาง ในจิตว่ามันต้องทำยังไงที่ปล่อยวางมันเป็นความสุขนะ แต่กายเรายังทำงานอยู่แล้วเราจะมีความสุขยังไงนะนี่คือข้อปฏิบัติที่ลึกซึ้ง นะ ทำไมถึงพูดแต่แนวทางปฏิบัติเพราะ อาตมาก็เป็นคนปฏิบัติมานะปฏิบัติมาก่อนแล้วค่อยมาเรียนหนังสือทีหลัง เมื่อมาเรียนว่าเราปฏิบัติถูกหรือเปล่ากับหลักพระธรรมที่ ในศาสนา ถ้ามันตรงกันแสดงว่าเราก็ เดินมาถูกทาง นะแนวทางของการปฏิบัติ แล้วเราก็เลยเชื่อมั่น ก็เลยจะพูดนะชักชวน นะ ทุกคน นะ ให้ปฏิบัติด้วยนะมันเป็นประโยชน์ มากนะและประโยชน์ไปจนถึง ข้างในหัวใจวิญญาณนะ และมัน มันจะได้ใช้อีกนะใช้ไม่หมดใช้ไม่มีวันสิ้นสุดไอ้ตัวนี้ นะข้อปฏิบัติธรรมเนี่ย ปฏิบัติที่ใจด้วย ลึกไปถึง นะจริตคือความชอบ นิสัยของเรานั่นเองนะ แล้วไปถึงสันดานลึกๆของเรานะมันมีกันมาทุกคน อย่างพวกเรานักบวชนี่ มันต้องเคลียร์หมดนะใจจิตนะก็เลยแยกได้หลาย ระดับฆราวาสกับผู้ถือพรหมจรรย์อีกนะ แต่สำหรับนักบวชนี่ นะเพราะมันมีสันดานก่อนที่จะมาเป็นนักบวชมันก็มีสันดาน ของปุถุชนนะ กิเลสตัณหาอารมณ์ต่างๆนี่มันมีกันทุกคน นะเราไม่ได้ เกิดมาก็จะมีใจที่หมดกิเลสมาเลย เราเมื่อเข้ามาปฏิบัติธรรมรักษาศีลรักษาพรหมจรรย์ มันก็ต้องมองลึกลงไปหน่อยนะ มองตัวเองมองใจ บางทีมองอารมณ์ มองแวบไปแวบมาของอารมณ์ นะมอง นิสัยมองสันดาน นะมันเหมือนรากเหง้า ของการเกิด ภาวะจิตภาวะอารมณ์นะแต่ละครั้ง นะเพื่อ ให้มัน ทำฝึกไปให้มันมันได้เท่าที่เราทำได้นั่นแหละนะแต่เราก็ฝึกแล้วทำแล้ว ได้มากได้น้อยเท่าไหร่ก็ช่างมัน เราได้ทำแล้วเรารู้ว่าตัวเราได้ทำแล้วตั้งใจทำแล้วมากน้อยไม่ไม่ ไม่เป็นไร เหมือนเราได้ลงมือทำแล้ว วันนี้เราทำได้แค่นี้ วันพรุ่งนี้เราก็ทำได้ต่อไป นะ ทำแบบสบายสบาย แต่ก็ทำ นะสบายสบาย แต่ทำอยู่ ทำไปเรื่อยๆทำอยู่ทุกวันทำเป็นนิสัย นะ เอ่อ เราตอนนี้เรายังไม่ลงละเอียดลึกเราลองพิจารณา นิสัยหรือที่เขาเรียกว่าจริต ของตนเองบางคนศรัทธานะศรัทธาในพระพุทธศาสนา ศรัทธาเบื้องต้นมี แต่เราเกิดศรัทธาในข้อปฏิบัติ เราอยาก ศึกษาพระธรรมไม่มากก็น้อยแต่มันเมื่อมัน เมื่อเราทำบุญสร้างทานแล้วเราก็อยากรู้ธรรมะ จิตใจให้สบายจิตใจให้สงบ นี่ต้องปฏิบัติอย่างเดียวข้อนี้นะ ปฏิบัติที่ไหนปฏิบัติที่ นิสัยจิตใจของเรานี่แหละ เราก็ กำลังค้นตัวเอง นะค้น จริตของตัวเองหรือนิสัย ลองพิจารณาดูทำไม ต้องพิจารณา เพื่อเราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นรู้จักนิสัย รู้จักภายในของเรา นะบางครั้งมันเล็กลงไปมันไม่มีตลอดมันก็เป็นแค่บางครั้ง เมื่อเรารู้จุดของเรา ว่าตรงไหนเรา ที่จะทำให้เราสบายใจจิตใจเราสงบ นะเพราะอะไรเราก็ไปหาของมันอีกเหตุของมัน นะวันนี้ เราลอง ดูนิสัยนะสิ่งที่เราชอบเนี่ยหนักไปทางคือนิสัยก็คือสิ่งที่เราชอบ นะเห็นไหมบางคน ยังไม่เคยพิจารณา บางคน ขี้ขี้โกรธนะ มีโทสะโมหะพวกนี้ขี้โกรธขี้โลภ แต่เรา มันต้องละเอียดนะเพื่ออะไร เพื่อเรารู้จักตัวเราให้ละเอียดขึ้น นะยิ่งพวกเรานักบวชนี่ทำมากนะ ทำให้มันมันสะอาดมากที่สุดนั่นแหละนะ เพราะว่าต้องการไม่ให้มีมลทินแม้แต่ในจิตในใจ นะ ยิ่งช่วงนี้เราเข้าพรรษาคือมีเวลาปฏิบัติ นะเพราะเราสละ เวลาทางโลกการงานมา ก็เพื่อมา ให้รู้ว่า ความเป็นพระที่มันเกิดในใจนะ ความเป็นธรรมที่มันเกิดในใจนะ มันเกิดขึ้นยังไงนะเมื่อก่อนก็ สงสัยเขาเหมือนกันนะนี่จากความรู้สึกของตัวเองว่า เขาเป็นกันยังไงนะ ห่มผ้าโกนผมเข้าบวช มันแค่นี้เหรอเขาก็อ้าวเข้าไปบวชด้วย บวชเสร็จก็จบ คงจะเป็นแค่นี้แต่พอไปถึงจริงๆพิจารณาใจมันยังไม่ได้เป็นพระใจมันยังเป็นปุถุชน มันยังโกรธมันยังโลภมัน มันยังวุ่นวายอยู่ในใจแสดงว่า พระมันต้องเป็นใจด้วย มันเป็นพระที่ใจด้วย ก็เลยปฏิบัติใจ นะดูมัน โอ้ที่แท้มันไม่ใช่ง่ายเลย ไม่ใช่แค่ห่มผ้าแล้วจะเป็นพระ นี่คือข้อปฏิบัตินะ จิตใจนี่เขาเรียกเมื่อเราเป็นพระในใจก็เป็นขั้นโสดาบันนี่คือ สาวกของพระพุทธเจ้าลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า เป็นพระที่จิต และมันเป็นถาวรด้วยตายไปก็จิตก็จะเป็นพระ นะเพราะว่าเมื่อกายข้างนอกเป็นพระ เมื่อเราปฏิบัติจิต ตามหลักพระธรรมนะอารมณ์ต่างๆ คือนิสัยที่มันเคยติดมาตอนที่เป็น ฆราวาสปุถุชน มันยังติดอยู่ข้างในมันติดอยู่ในใจ เมื่อมาเป็นพระให้ได้ที่ใจเนี่ย เนี่ยโอ้มันไม่ใช่ง่าย นะพอมันรู้ว่ามันไม่ใช่ง่ายเลยนะ ก็เลยว่าโอ้คนที่เขาเป็นพระนี่ เขาต้องฝึก นะเขาต้องสู้กับไอ้ อารมณ์ที่มันตาที่ติดมาตอนที่เป็นฆราวาสนะ ควรกราบไหว้นะควร บูชา เพราะเขาปฏิบัติจิตปฏิบัติใจนะขั้น ขึ้นไปพระโสดาบัน พระสกทาคามีพระอนาคามีจนจิตเป็นพระอรหันต์คือความ ความไม่ไม่ทุกข์ที่ความรู้สึก แต่กายยังมีชีวิต นะก็มีหลักธรรมข้อปฏิบัติแนว เผยแผ่หลัก ปฏิบัติธรรม แล้วพอเราเกิดศรัทธาเลื่อมใสใน ในคำสอน ก็เลยชักชวนคนให้ปฏิบัติธรรม นะว่าโอ้มันดีจริงๆอย่างนี้นะใจผู้เป็นพระใจผู้ประเสริฐ แม้แต่กายมันตายไปแล้วจิตมันก็จะไปเป็นพระนะคือก็เรียกว่า แต่ถ้าเราไม่ถึงขั้นพระเราก็เป็นเทวดาเป็นเทพ ทำบุญมีกินมีใช้สูง ถึงไม่ถึงสูงสุดแต่เราก็พัฒนาจิตของเราขึ้นมา พอหมดสังขารจิตเขาก็จะได้ มีสภาวะ เพราะเราปฏิบัติภายในด้วย ภายในจิตวิญญาณเพื่อรองรับ เมื่อวันหมดสังขารแล้วก็รับตั้งแต่ตอนที่เราศึกษาอยู่นี่แหละตั้งแต่มีสังขารนิสัยอุปนิสัย ก็จะแตกต่างกันไปกับผู้ที่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะ นี่คือประโยชน์ ของการ ปฏิบัติธรรม มีความสุขในใจ และมีความสุขในกายแล้วก็มีความปรารถนาดี มีความให้ด้วยจริงใจ นะเมื่อมัน มันมีความรู้ในใจ มันไปพูดอย่างอื่นมันก็พูดไม่ได้ นะมันเหมือน เราไปพูดไม่จริงก็เหมือนเราหลอก กำลังหลอก ความรู้ในใจของเรานะก็เป็นคน ไม่มีความจริงอีก นะ อย่าเพิ่งเชื่อ แต่ฟังและอย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าเราจะทำได้ เราจึงค่อยเชื่อค่อยเชื่อไป และจนเชื่อจนไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนแปลง เกิดศรัทธาเพราะเรานำมามาทำ ไม่ได้ศรัทธาเพราะเขาบอก ไม่ได้ศรัทธาเพราะฟัง นะไม่ได้ศรัทธา ว่าเขาทำไว้ก่อน แต่ศรัทธาที่เราทำแล้วมันเป็นด้วยมันเกิดขึ้นด้วยอันนี้คือ ความว่าศรัทธา นะให้เต็มหัวใจ นี่คือคือคำว่าศรัทธาในพระธรรม ข้อปฏิบัติ ของ ผู้ปฏิบัตินะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราจะพิจารณา ของใครของมันเนาะ ก่อนที่จะแผ่เมตตา